โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เอ้ยอย่า ทำไมมันเข้ามากลางเกมปะ
ไม่รู้ เฮ้ยระเบิดควัน
ไปทางหาป่ะ ถูกปะโอเค
โอ้ยมาเห็นมาเห็น ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันเอามีดมาแพนิค <laughs> ก็ตาย ได้เวลาของดีแล้ว มาเลยเออ
เอาจากเกมก่อน
ยิงอะไรไอ้นี่นะฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนพอดีไหม
นี่
เฮ้ยอันนั้นมีคอนแทคแล้ว เฮ้ย
อู้ไม่
ปึ๊บนี่ไงอือหือ โคตรเท่ โอ้โดนตีมันมาก นี่ไงอะไรอะไร ขว้างมีดไม่โดน โอเคโดนปืนโกนแทนแล้วกัน นิวเคลียร์ <coughs> ตั้มมา เอสเอสมันมาแล้วไหม พร้อมหรือยัง เออ บี วาย สิบห้านะโอเคก็ก็ อืม
Holy fucking shit
เออ
โอ้ยโอ้
เออ
ย
โอ้คุมแรงถีบคุมแรงถีบสุดยอดแรงถีบ
โอ้ยกระสุนกระสุน โอ้ กระสุน ทำไม reload ช้าขนาดนี้
อยู่ไหนฟ้า สวัสดีครับคุณผู้ชาย อยู่ไหน โอ้ย ไปโนนเขา เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้เหี้ยไอ้ฟุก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  ไปก่อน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  แล้วนี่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 ศพศพเลยนี่ศพเลยนี่ไอ้ฟุก
เข้าไปเข้าห้องก็บอก ไม่เนี่ยย้อนอยู่ไม่เนี่ย
เอากูเป็นกูเป็นอันบักไม่บ่แม่น บ่แม่นดิ
บักไม่
ไม่น่าสงสัย
หยัง
บักไม่น่าสงสัย
เป็นยังไม่น่าสงสัย
ไม่เลย
ไอ้เหี้ยกูรับเ
แต่แต่แต่กูยังไม่เห็นบักตึง
รถรถมอเตอร์ไซค์คันนี้โคตรโกง
รักเพื่อน
โอเค
รักตัว
เฮ้ย มึงเป็นใครนี่ โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดน ไอ้เชี่ยเอ้ย
เอายิงในน้ำบ่ได้บ่
เต็มอย่างรวดเร็ว
โอ้ เฮ้ยโอ้ยกำแพงกำแพง
ข้างหลัง
กำแพงกำแพงหลังกำแพง มันยิงอยู่มันยิงอยู่
หนีแล้ว อ้อมไปข้างหลังแล้วมีคนอยู่ข้างใต้เอ่อ
ในบ้านในบ้านในบ้านดองไว้
เอามีคนอยู่ข้างอีกแล้ว โอ้ยมีคนมีคนกำลังมาอีก
เดียว
โอ้ยไอ้เชี่ยอืมเข้าหัวกูเต็มๆเลยมึงเกือบตายดอมเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
คนเพิ่มอีกบอกคิวคนไปเพิ่มอีก
เกือบตายเกือบตายคนละตี้ด้วย ดอม
จากมัน
นั่นไงนั่นไง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไงนั่นไงมันเอามึงแล้ว
ไอ้เหี้ยข้างหลังก็มี โอ้ย
โอเคสุดยอดพวก กูมาเป็นภาระให้กับเพื่อนเหรอ ฮะทำไมเล่นลอกรอบกูทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ้าวเหี้ยแล้วมันมาจากไหนอีก
ไอ้เหี้ยวันนี้เราจะมาเล่นในด่านใหม่นั่นก็คือ Attack of the The อะไร The อะไรเนาะ
ดีอันเดส ดีอันเดส
The End แก้ว
เก้า
มึงมึงทำมะเขือเทศเดี๋ยวกูทำมันนี่เองหัวไชเท้า
เดี๋ยว กูต้องเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องไปสับ
ซับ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 
กูลืมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยอยู่เฉยๆรถถังก็ยกหลังว่ะ
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ ขอโทษครับอย่ามาอยู่กับผม
โอ้ยเกือบแล้วไปแล้ว
กูคือผู้รอดชีวิต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบักจิตบักจิต
ไอเชียนี่
กูเป็นผี
ไอ้นี่
ไอ้ชาย
ไปแล้วกูไปเร็วบอกแฟนที่ไหน
ไอ้เหี้ย กูเป็นผีโมโหซึกโอ้ยสัตว์เอ้ย
อยู่นี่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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูตกใจเหมือน
ไอ้เฮียนี่ เพื่อนเลย
สูบุกกันไปพร้อมกันเลยไหม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่ามาบูทางผีทางผีได้เปรียบ
กูหลงกูหลง
แค่ขาไม่ได้
กูโคตรฮาเลย
เอามันเออเหลือคนสุดท้าย
คนสุดท้ายเลยคนสุดท้าย
แต่ว่า ต่อต่อไปละ
บอกแป้งก่อนบอกแป้งก่อน
ไปกันแต่ว่าไอ้เชียนบอกไปไปรี่มานี่
ทันไหมให้มันไม่ทาง
อ๋อ เดียว
เสื้อที่กันขึ้นรัวๆ
เดี๋ยวมา
พวกนายเหลือสี่คนนั่นหรือ
มาเลย
เดี๋ยวกับระเบิดใครวะ
อันแดงๆนี้ไว้เห็นอย่างนี้
ว้าอย่าเมื่อกี้กู
มึงมามึงมา
อย่า โอ้ว้า
นี่ไง จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนดอม
เดินวิ่งเร็ว วิ่งเร็วปึ๊บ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 อ้าว
โอ้ยโอ้โห
อันแน่อันแน่ใครวะ
เข้าหัวเต็มเต
หนีไปไหน็
ม
หนีไปไหน
เฮ้ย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  เอาด่านใหม่วะ ด่านเก่าไอ้เชี่ย
ไหนวะ
มันคือบน
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเหรอนะ
อย่าแวบแวบ
โอ้ยมันไอ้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 แล้ว
หวัดดีหนู อู้ อู้ ข้าขอลาก่อน ข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกท่านไอ้พวกติดเชื้อทั้งหลาย ลาก่อนเด้อ
มึงจะกูปัดที่
กูเห็นหลังมันไอ้เหี้ยกูเห็นของมันเถอะ
บอกไหนวะ
อ๋อ ตันหน้ามันพอดีนะ
โอ้กูบ่ได้มันเลยว่ะ
ตรงตรงไอ้ขนุนตรงไอ้ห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 นุน
จะแตกจะแตกแล้วจะแตกแล้ว
กูไปแล้วกูไปแล้ว
จะแตกแล้วจะแตกแล้วเหลือนิดเดียวเล่นนัดเดียวนัดเดียวยิงเลยยิงเลยนัดเดียว
โอเคโอเคโอเค ให้กูฮีนก่อน
นัดเดียวแตกมาซูมูอยู่ซูมูอยู่
อยู่ไหน ข้างบนเหรอ
นั่นนั่นซูมูอยู่
บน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 
ซูมูอยู่หันยิงดิ
ไม่ต้องซุป
หาแมง
ไม่ต้องซุปไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
หาแมง ปืนแก๊ปกูได้ปืนแก๊ปกูได้
พวกเขามูลมอนานี่พวกเขา
เฮ้ยยิงมาเนี่ยว้าวว้าวมาได้ไหน
มันไป
นี่ไงแสบตาไปดิ เอาโดดโดดโดด โดดมีกันทำไมโดดหนีกันทำไม
โด ดโดดทำไม
น้อยแน่
ปืนแก๊ปโคตรโหดเลยเฮีย ยิงวนกูเนาะ
การรอดเนี่ยมันดี
พวกเราไม่ได้ขี่รถถังนะครับ อุ้ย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 ลูกศรขี่มาหากูด้วย เอออุ้ยอุ้ยโดนกูโดนกูโดน เห็นพี่แกอยู่นี่นะ ยิงโอ้โห โอเคอ้าวจะเปิดอันติแล้วพี่ ไปเลย อาร์ ซี ลูกพ่อ อยู่ไหนเห็นแล้วแวบเออ นี่ผมวิ่งไปครับโอเคครับ โอเคเห็นศัตรูข้างหน้า ไปเลยระเบิดแห่งความสดชื่นนั่นไง โอ้ไม่ใช่ระเบิดแห่งความสดชื่นแต่ว่าเป็น ลูกเกี้ยงนั่นเอง ไปเลย Predator Missile อ้าวคุณได้ยินเสียงอะไรบางๆอย่าง โอ้ยหลัง โอ้ไม่โดนเลย โอ้โห แย่ละ แตกหนึ่งโอเค เห็นอะไรแล้วแวบๆมันอยู่นี่อ่า อืม ยิงไม่โดนสักนัดเลย ไอโอ้โห มาเลย ยื้อเออ ผมรู้สึกว่าข้างๆ ตัดตีพี่ พี่แกอยู่ไหน อ้าวลูกศูนย์หมด โอเค เปลี่ยนต่อได้ อาร์ ซี ไปต่อเลย อาร์ ซี พ่อไปไปเลย ตี เก็บเลย เฮลิคอปเตอร์ใครมา อืม อยู่เฉยๆซาไนอีกแล้ว เอ็ม เอส เอ็ม ซี เอ็ม เอส เอ็ม ซี ครับตอนนี้ ไม่เดินไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน มันอยู่บนบ้านนี่แหละว่ากำลังยิงอะไรอยู่นะ โดดลงไปรู้ตัวว่ะ มันยิงกลับมาด้วย ว่ามันสวน นั่นไง โดดจอห์นซีน่า โอเคโดนระเบิดตาย สุดยอด โอเคโอเคโอเค โอเคผมทำได้ผมทำได้ นี่เอาหึง กลางมหรภูมิกลางมหรภูมิกลางมหรภูมิ <laughs> ตัวข้างหลังก็มี อย่านะมึง มีความรู้สึกว่าเขาอยู่แถวๆนี้ อ๋อ นี่ไง <laughs> ไปแล้วไปแล้วอยู่แล้ว ติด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 
And his name is John C.
โอ้โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในด่านใหม่นะครับก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับยาวเกินไปผมอ่านไม่ออก เคลียร์ นิวเคลียร์ นิว เฮ้ย นี่ นี่ ถ้าคนต่างยิงไม่ถูกกัน โอ้ อะไรกันนี่ เริ่มแล้ว เอาเอาไปช่วย โอเคเราเรียกมาแล้ว โดนเอโดน เอโดนเอโดนเอโดน เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆโอ้โห โอ้โหเพื่อน ฆ่ามันเพื่อน กี่ครั้ง คือลูกโม่ เป้า โบ๊ะไม่โดน โบ๊ะ โบ๊ะอืม สวัสดีครับพี่อืมเฮ้ย สวัสดีครับ
เกมกันนี่หว่า
ใช่ มาต่อมามาต่อเออเออเออ ปัจจันบานอือ ยิงต่อดักหน้า ยิงต่อดักหน้ามึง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 ดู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 อ้าวเพื่อนลาน อ่าอันสุดท้าย ได้เป็นกาว แรงมากนะครับก็ ผมชอบมาก หยอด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 เหมือนสไนเลย โอ้โหเพื่อนเก็บโอ้โหเพื่อนเก็บหมดเลย ถ้าได้ปืนลูกโม่นี่จะ โหด จัดเลยพี่น้องอ้า เลีย อ่า เลีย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  เลีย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  ไปแล้ว ตบมาเฮ้ย เขาอยู่ไหนวะโอเคแล้วแล้วแล้วแวบแวบ เรียบร้อยเห็นแวบ เรียบร้อย เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง ลอยหลัง หันหลังให้ศัตรู
เป็นยังคือกระทุกไปดิ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยขอบคุณเพื่อน
ยังอยู่ยังอยู่
นี่ไงอ้าวเพื่อนตายหมดเหลือแต่กู อยานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห กูมาอีกแล้ว เฮ้ยกูมาแล้วปุ๊บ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 เอ้ากูฟันไม่โดน บ๊อบนี่ไง เฮ้ยกูมาละบ๊อบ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 โหดมากโหดมาก โหดมากโหดมาก
เฮ้ยผมไม่รถกู
บ๊อบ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 นี่ไง ได้ยินเสียง อะไรบางอย่าง มาแล้วข่าวมาแล้วข้าคือความไว ข้าคือความไว ข้าคือความไว ข้าคือความไวว้าว้าอ่าตาย
เหี้ยมาตาย
ปะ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 เออเรียบร้อยเคลียร์ทันที ปะปะปะเรียบร้อยแตกหนึ่ง เรียก reload กระสุนเป็นชาติ
แล้วก็ reload อยู่ reload อยู่ไหม reload อยู่ reload อยู่ไหม
กู reload อยู่ <laughs> reload โคตรนานปืนอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงเต็มหน้า เฮ้ยสวัสดีคุณฟุก อ้าว อ้าวคุณฟุกแตกไปแล้ว เชื่อกูเพื่อนชนะแน่นอนสวัสดีคุณฟุกอ้าวคุณฟุกแตกไปอีกแล้ว เอาอีกแล้ว กูนี่ปากเลย สวัสดีครับพี่น้องผมมาแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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  เฮ้ยมาแล้วครับพี่น้องโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยยิงนะ กูหลังมึงนี่
เฮ้ยโคตรโหดโคตรโหดโคตรโหดโคตรอ่า กิ่งมาแล้วเขาเขาโหดจริงๆนะครับเขาวิ่งมาแล้ว เห็นศัตรูข้างหน้าบ๊อบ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 
เอาด้วยเอาด้วย
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
โอ้ยเนาะ
โคตรโหดโคตรโหดเลยโคตรโหดเลย เอ้ยคุณไม้ได้แล้วว่ะหนึ่งคีน
ถ้าเป็นด้านธรรมดาไปแล้วด้วยนี่
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอา
มึงวิ่งเป็นเพื่อนกันเลยนะไอ้สัตว์
เอาอยู่ที่มันโผล่มาได้ใส่ ไอ้เหี้ยโมมาจากไหนเนี่ยเกิดอย่าง
เฮ้ย หมอบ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  ไม่เห็นเอ้ยไอ้โง่เอ้ย
โอ้ยไปสิเห็นละ
นี่ไม่โดน
เก็บรถถังไว้สุดท้ายดีกว่า
มันยิงมันยิงใครวะ
เฮลิคอปเตอร์
อ๋อ
มาพาหนะไม่ได้
เฮ้ยอุ้ย เฮ้ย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 เครื่องบินมันเป็นอะไรเมื่อกี้นะ
เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เห็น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 
ใช่ไหม ครับกุ้ง
โอเคโอเคโอเค กุ้งกุ้ง
กุ้งอยู่ไหน
กุ้งกุ้งโอเคครับโอเคใจเย็นเชฟ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่ โอ้ยอยากจะว่า
นี่ไง
มันหนีเลย
ไม่เห็นกูหรอกพวกเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเขาขาดบาดตายเลยนี่ เอโดนปะ ปุ๊บปุ๊บ นี่ไงคาราบิด เฮ้ย
ตายพูดไม่ได้ไม่คนตายพูดไม่ได้
เออเออหูปากไปซะ
ตา ไอ้กูเจออะไรนะ กูเจอเหลืองเหลือง กูเจอเหลืองเหลือง
ก็ทำงานได้เหมือนกัน
โอ้ยเย้ย กูไม่จะหัวย้อนอย่างหรอก กูจะให้กูมุดท่อแต่กูเล่นขึ้นไปห้องกัน อันนิ้วเคี้ยนั่นเรื่องคุณแม่
เฮ้ยสู้สู้หมดภัยเนี่ย อ้าวน่าสงสัยพวกเรามึง
บอสเอาถูกให้จางรุนแรง
ไม่ไม่ไม่
บาย บายไปแล้ว
แค่คนเดียว
กูว่ากูว่ากูกูเริ่มว่าแน่ใจวักดอกแล้วมั้งมึงเนี่ย มุมอัพด้วยพวกมุมอัพด้วย มุมอัพด้วยพวก
หนีมาได้แล้ว
ไม่เห็นฉากที่ที่ผมแม่ขาวพุ่งแล้วก็ปวดความไม่ไม่แม่
เออเข้ามาแล้วครับ สวก สวก เออ
ค่อยหลุดไปค่อย
เฮ้ยกู
กินได้แหละ
เอาไหมออกไหมออกไหมออกไหม ออกไม่ออกไม่
เปิดบ้า
มันเห็นมันมันมันมืดเลยคนน่ะ มืดกว่าฆาตกรอีก
ไอ้เหี้ยจะไปซ่อมทำไมกูว่าอยู่ไปมันก็เปิดเองว่ะอ้าว
ไอ้เหี้ยกูกำลังทำภารกิจอยู่ไอ้เหี้ย
ลอยเบิ้งเบิ้งบักดอกก็บอกแฟกยืนจ้องตา
กูดูกันกูเจอกันอีกแล้ว
มันยืนจ้องตากันดุนอยู่เลย
วิ่งวิ่งเลยภารกิจตัวเอง
สองสาม
พกพกพกลงอย่าอย่าขึ้นไปออกไปไป ไม่ไม่หนีไปไม่หนีไป ผมเป็นเบอร์สามที่ชอบใช้คอร์ดโบ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเบอร์สามเสียงไม่แก่ขนาดนี้
เฮ้ย ฮะ
อย่างที่
กูไปแล้วกู อันตราย ตายไปซะ มีความรู้สึกว่า มันเอาอีกละเอาอีก เฮ้ย ประชวนประชันพลัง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประชันพลังเฮ้ย กูไม่รอด
มึงอยากมาแย่งคิวมึงเหรอ
ใครใต้แล้วยิ่งมีคนเยอะ เฮ้ยลูกโอ้โหระเบิด ไอ้เหี้ยกูเหยียบระเบิดมากูว่าทำไมว่าเพื่อนถึงวิ่งหนีกลับมา แล้วจ้า
นอกจากว่ามันจะปาโมโลทอฟหรือปาระเบิดเข้ามานะ
นี่ไง
แบบนี้ไงมันจะเล็งช้านิดนึงนะ
อะไรนี่ไง
โลโลเราเริ่มลาวแล้ว แล้วก็สามารถ
มันซ่อมได้มันซ่อมได้มันซ่อมได้เพื่อนมันซ่อมได้
ซ่อมได้เหรอ
ใช่
เฮ้ย เอ้ยเกือบ
เต็ม
เอ้ย
สวัสดีดอม
หมดละ โลหมดละ อธิบายเข้าใจไหมวะไม่รู้ มาเล่นเอานะครับทุกคน ไปแล้ว
ว้าว โอเคครับก็หมดไปแล้วครับสำหรับคลิปในปี สองพันยี่สิบ นะครับก็เป็นยังไงครับก็สนุกไหมครับ ถ้าสนุกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ ผมก็ขอ ให้พรนะครับก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับยืนยืนนานหนึ่งร้อยปีนะครับก็เจอกันปีหน้านะครับก็ผมจะปรับปรุงตัวเองครับเจอกันครับ